คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะในช่วง เจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะห้าดาบค่ะ ใบที่สองค่ะเด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สี่ดาบค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนใกล้ชิดนะคะหรือคนที่เราสนิทด้วยนะคะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนะคะหรือว่า พูดให้ร้ายเรานะคะทำร้ายเรานะคะเหมือนกับเราโดนแทงข้างหลังนะคะโดน หักหลังนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะบางคนนะคะอาจจะ มีในเรื่องของความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีจิตที่ค่อนข้างอ่อนไหวได้ง่ายนะคะในช่วงเวลานี้บางทีเนี่ยเราอาจจะแบบ เอ่อ ไปได้ยินอะไรมาแล้วทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเครียดได้ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ถ้า ใครนะคะที่คิดที่จะกำลังจะลงทุนหรือว่า หรือจะกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ต้องขอให้รอดูสถานการณ์สักนิดหนึ่งนะคะ รอว่า ข้อมูลเนี้ยเรามีเพียงพอหรือยังเก็บรวบรวมข้อมูลให้ดีๆนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ตัดสินใจหรือเอาไว้พิจารณาก่อนที่จะทำนะคะเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์มันยังไม่ดีแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณเ เกิดปัญหาได้นะคะก็ขอให้ ดูข้อมูลกันดีๆนะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ